มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับสนามเทสว่าวป่าอ้อยป่าอ้อย มาถึงแล้วครับทุ่งหญ้าสวรรณาในการเทสว่าวทีมงานเหินฟ้า อ่าน้องมิกยกเชือกมาลูก นู่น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  มานู่นเลย อ่าตรงนั้นแหละเก่งมาก อ่า วันนี้มากับ เอฟ ซี ตัวน้อย เอฟ ซี ตัวน้อยน้องน้องอะไร น้องมิกน้องมิกน้องมิกรูปหล่อ วันนี้มา test ว่าวครับ test ว่าว ว่าวใหม่ครับว่าวใหม่ เมตรสี่สิบ ปลายทางปลวกแดงระยองหนึ่งหนุ่ม หมายเลขหนึ่งฮะหมายเลขหนึ่ง ปลวกแดงครับหมายเลขหนึ่งอ่าน้องมิกเอาไปวางไว้ตรงนู้น เอาวางนู่นเลยวางนู่นเลย หมายเลขสองหมายเลขสองหมายเลขสอง หมายเลขสองว่างหมายเลขสองว่างเมตรสี่สิบอ่าวางไว้วางไว้ หมายเลขสามหมายเลขสาม หมายเลขสาม ว่างครับว่างเมตรสี่สิบ หมายเลขสี่ น้องม่วง น้องม่วงเมตรยี่สิบ ว่างครับว่าง ปิดท้ายด้วย จุฬาจิ๋วว่าวลิง หกสิบเซน ปลายทางโคราชครับโคราชอ่า โอเคฝากติดตามนะครับ โอ้ลมดีมากเลยวันนี้ ลมดีมากเลย เทสว่าวกันครับผม นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ช่างจืดจากพี่ไม้ตลาดแคพี่ไม้ ช่างจืดแอร์ซิ่ง <laughs> วันนี้มาถึงถิ่นเลย มากับน้องกำปั้น มาทาน test ตัวที่สองพอดีเลย อ่าน้องกำปั้นนู่นตัวแรก ติดลมไปแล้ว ทีเดียวผ่านเลย ช่างจืดทีเดียวผ่านเลย อ่าหมายเลขหนึ่งระยอง ทีมงานเหินฟ้าครับทีมงานเหินฟ้า เออ <laughs> นี่ใครเนี่ย <laughs> มาจากตลาดแก เออว่ามันติดด้วยครับว่ามันติดด้วย ของแท้แน่นอน เอฟ ซี พันแท้ ตามมาถึงที่เทสว่าวเลย รอบที่แล้วตามมาถึงนาโคกอำเภอพระทองคำ ไปรับน้องฟ้าเมตรยี่สิบสอดแจ้งห้าวันห้าคืน วันนี้มารับ น้องฟ้าครับน้องฟ้าเมตรสี่สิบ